ครับ ผู้บ่าวสาวขึ้นมาบนเวทีแล้วขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่ง ทั้งหล่อทั้งสวยในชุดราตรีสู่สากลนะครับ ผู้บ่าวสาวครับ เมื่อเช้า มีคุกเข่ามอบแต่ในชุดไทย ตอนนี้ในชุดราตรีสู่สากลขอ react อีกครั้งหนึ่งคุกเข่ามอบช่อบุเก้ให้เจ้าสาว เจ้าสาวโน้มหน้าไปหา เจ้าบ่าวยืดหน้า ขอบคุณครับอ้าวยืนตรงหนึ่งภาพ ขอบคุณครับ ยืนตรงหนึ่งภาพครับขอภาพคู่หน้าตรงอีกหนึ่งภาพ ยิ้มครับ ผู้บ่าวสาวครับรับไมค์ครับ ผู้บ่าวสาวครับ ตอนนี้ ได้เป็นสามีภรรยากันถูกต้องตามประเพณีแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเลี้ยงฉลองมงคลสมรสอยากทราบความรู้สึกครับในภาคเช้ารู้สึกอย่างไรครับ
มีความสุขครับที่มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วก็ญาติๆทุกคนมาร่วมแสดงความยินดีในวันนี้
อ๋อครับเจ้าสาวนะครับ
ก็รู้สึกอบอุ่นดีค่ะ เพราะว่าคนก็มาเยอะเพื่อนที่ไม่ได้เจอนานหรือว่าอะไรก็มาร่วมงานครอบครัวที่ญาติๆอะไรเงี้ยก็มา
ครับ ตอนนี้นะครับ จะขอเข้าสู่ช่วงพิธีการ จะขอเรียนเชิญท่านประธานพิธีซึ่งมีสองท่านท่านเป็นผู้ที่ผู้บ่าวสาวให้ความเคารพนับถืออย่างสูงท่านจะขึ้นมาคล้องมาลัยเป็นเกียรติแก่คู่บ่าวสาวให้โอวาทในการครองเรือนและนำกล่าวอวยพร ขอเรียนเชิญ คุณลุงคณิตปัญญาสิทธิ์และคุณปู่ดุสิตงามรัตน์ขึ้นเวทีครับปรบมือให้กับท่านประธานครับ เชิญคุณปู่และคุณลุงทางนี้ครับขึ้นเวทีหน้าเลยครับ ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ คุณปู่ทางนู้นนะครับคุณลุงทางนี้ครับ ขอเชิญน้องมาลัยครับคุณปู่ครับรับมาลัยครับ หยิบไปเลยครับ แล้วรอพร้อมกันนะครับต่อด้วยคุณลุงครับคุณลุงคณิตครับ เจ้าบ่าวครับขวาหันเจ้าสาวซ้ายหัน พร้อมมาลัยเป็นเกียรติแก่คู่บ่าวสาวครับปรบมือครับ ขอจับค้างยิ้มให้กล้องครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้จะขอเชิญคุณปู่ครับคุณปู่ดุสิตครับรับไมค์ครับขอคุณปู่ เป็นตัวแทนแขกทุกท่านนะครับสวัสดีแขกให้โอวาทในการครองเรือนและอวยพรให้บ่าวสาวครับ
ครับ ก่อนอื่นต้องสวัสดีแขก ทุกท่านครับ อาจจะติดขัดนิดหน่อยเพราะไม่ค่อยได้กล่าวงานไทยนี่คืองานแรก นะครับก็ อย่างน้อยๆก็หลานนะครับ